อ่ะ ให้คิดเลขใช่ไหม ดูเผินๆเหมือนยากแต่จริงๆแล้วนี่มันง่ายนะ มองออกไหมมองออกไหม มองออกไหม เห็น arc tan ไหมครับ arc tan แปลว่าอะไร
อืม
arc tan แปลว่าอะไร arc tan แปลว่าอะไร arc tan แปลว่าอะไรเอ้า
จำไม่ได้
arc อะ arc arc คือ sin cos tan คืออะไร sin cos tan คืออะไร
อือฮะเออ
sin cos tan คืออะไร
อืม
หืม หืมหืม sin cos tan คืออะไร
อ่า ใช่
อืม arc tan คือมุมถูกป่ะ arc tan คือมุม
อืม
เห็นสองคูณมุมไหมมันก็คือมุมที่ใหญ่ขึ้นถูกป่ะ มันก็คือมุมที่ใหญ่ขึ้น
อือฮึ
sec เห็น sec ไหม sec
อืม
sec คืออะไร sec sec คืออะไรเศษหนึ่งส่วนอะไร
พอเดี๋ยวนะ
อ่ะมันไม่ sin ก็ cos ละเอามาตัวหนึ่งแล้ว
ตายอ่ะ
เนี่ย เศษหนึ่งส่วน cos เห็นเปล่า sec คือเศษหนึ่งส่วน cos ไปหยิบสมุด ที่เราจดมาเลย <laughs> สมุดอยู่ไหนสมุดสมุดสมุด เราจดลงไปเลย sec เท่ากับเศษหนึ่งส่วน cos
อืม
อ่าไหนๆพี่เปิดแล้วพี่มาเปิดตารางตรีโกณด้วยมา <laughs> แทนอะไรได้เมื่อกี้เมื่อกี้มันคือโจทย์มันว่าอะไรนะ แทนอะไรได้รูทสามครับ แทนอะไรได้รูทสามครับ
อืม
ใช่ป่ะแทนหกสิบ
อืม
ได้รูทสาม เพราะนั้นบอกได้เลยว่ามุมนี้คือมุมเท่าไหร่
ก็คือตอบ
ร้อยยี่สิบ ใช่ป่ะ
ตอบได้เลยจาก
เออแทบแทบจะตอบได้เลยเนี่ยมุมนี้คือร้อยยี่สิบ แล้ว sec ก็คือเศษหนึ่งส่วน cos ใช่ไหมก็คือเศษหนึ่งส่วน cos ร้อยยี่สิบถูกป่ะ เศษหนึ่งส่วน cos ร้อยยี่สิบองศาแล้วยกกำลังสองถูกไหม นี่เฉลยแล้วมั้งเนี่ย อ่ะคิดเองมั่ง สามนาที เนาะ ก็คือคอสร้อยยี่สิบใช่ไหม เราก็วาดวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมฮะมันก็คือข้างล่างนี่หกสิบใช่ป่ะก็เด้งมาข้างขวา เอ่อตรงนี้คือสองเพราะนั้นตรงนี้ก็คือลบสองนั่นแหละ เอ่อลบลบเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมฮะลบเศษหนึ่งส่วนสอง มันก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสองติดลบด้วยยกกำลังสองคำตอบก็คือสี่ ถูกไหม จบ ง่ายๆอย่างนี้ เห็นไหมบอกแล้วตรีโกณใช่ว่าจะยากทุกข้อ เจอข้อง่ายๆก็ก็ทำนะฮะ นี่ยังไม่ถึงสามนาทีเลยนะ ดีมาก แต่พี่มีอะไรให้เธอดู เธอไปดูเฉลยเขาดีกว่า ซึ่งเฉลยเขาแบบเฉลยอย่างนี้เพื่อ <laughs> มาดูนะ อ่าเขาก็ให้ arctan root สามใช่ไหมฮะก็วาดสามเหลี่ยมอ่ะวาดไปก็ได้รูปเนี้ย root สามสองหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่บอกด้วยนะว่าเซตาเป็นมุมหกสิบ เห็นไหมไม่บอกด้วยว่าเซตาเป็นมุมหกสิบนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่รู้แหละเหมือนเหมือนคนไม่รู้อ่ะไม่รู้เซตาคืออะไรนะก็ติดไว้อย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้โจทย์ถามอะไรโจทย์ถาม sec นะ sec กำลังสองแล้วก็สอง arctan root สามนะฮะ นี่อันนี้มันมีสูตร sec กำลังสองเซตาเป็นสูตรสองมุมในตรีโกณประยุกต์ ถ้าจำได้นะ sec กำลังสองก็คือเท่ากับหนึ่งบวก tan กำลังสองเซตาครับผมนี่ฮะ หนึ่งบวก tan กำลังสองเซตา นะ หนึ่งบวก tan กำลังสองเซตา ทีนี้ tan สองเซตามันมีอีกสูตรหนึ่ง มันก็คือ สอง tan เซตาส่วนหนึ่งลบ tan กำลังสองเซตาครับผม จับยกกำลังสองคือแทนสูตรตรีโกณประยุกต์สองรอบเข้าไป นะฮะแทนเข้าไปสองรอบนะครับจะได้สมการนี้แล้วนะ สมการนี้แล้วนะ เสร็จแล้วก็ แก้สมการครับโดยการใส่ tan เซตาเท่ากับ root สามลงไปก็แทนเข้าไปแทนเลขเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วคิดเลขออกมาได้สี่ คำถามคือ นี่มันยากอ่ะ <laughs> ในเมื่อมันคิดเป็นมุมตั้งแต่แรกแล้วทำไมไม่ไม่เอามุมแต่แรกมานั่งหมุนหมุนตรีโกณง่ายกว่าเยอะ
ไม่เมื่อกี้ก็คิดแค่ว่า คิดแค่ว่า cos ร้อยยี่สิบ ในวงกลม
เออ เออแล้วก็หมุนนะดิ
มันคือลบหนึ่งส่วนสองก็ลบหนึ่งส่วนสองคูณลบหนึ่งส่วนสอง
เออ เออ ใช่ซึ่งจะคิดอย่างนั้นได้แล้วก็แค่มองให้ออกว่าข้างหลังเนี้ยคือมุมใช่ป่ะไหนไหนไหนโจทย์เนี่ยนะ แค่แค่มองให้ออกว่า
มัน
ไอไอเนี่ยคือมุมก้อนเนี้ยคือทั้งก้อนเลย arctan คือมุม มันก็คือสองคูณมุม
เฉลยอย่างยากเลย
เออเฉลยอย่างยากเลยใช้สูตรตรีโกณประยุกต์เข้าไปสองสองสูตรนะฮะ <laughs>